สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเอ้ยเราบ่เข้าจ้อย วุดวิดวุดวิดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาแบบใหม่ลง สูตรเก่าเอามาทำใหม่นี่แหละมันเข้า ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย อืม บน กันล่างเนาะ บนกันล่างด้วย วันที่ พุธที่ห้า พุธที่หกเนาะ พุธที่หก โอ้ย พุธที่หก เรามาย้อนดูที่ห้าหนึ่ง สองแปด ข้ามงวดหนึ่งมาออกต่อแปดสองเนาะ เจ็ดสอง ใส่สิบหนึ่งครั้ง หน่วยสองครั้ง บวกเก้าคงที่ แล้วมาใช้ที่พัน บวกห้า คงที่นี่แหละ เจ็ดบวกสี่บวกเก้า เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองบวกห้า ห้าแล้วหกเจ็ดได้เจ็ด แปด จับคู่ก็คือศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แยกออกไปที่หนึ่งเจ็ดบนเด้อ หลักร้อยเราใช้ แสนสองครั้ง หลักร้อยเราใช้แสนหนึ่งครั้ง แสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง หน่วยสองครั้งอีก ก็คือศูนย์บวกสองบวกสี่ สี่ห้าหกได้หกกับเจ็ด นี่คือหลักร้อยมันเด้อ มี เอฟ ซี ว่ามั่วไม่มั่วนะ <laughs> มันไม่เข้าเอง <laughs> มันไม่เข้าไม่ใช่มั่วนะคะ ถูกอยู่แต่มันไม่เข้า หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด อันนี้คือสูตรหลักร้อย บางทีมันก็ไม่เข้า อย่างเก้าศูนย์นี่จับ จับผิด มันออกไปที่สองเนาะ ไม่ได้เอาสองสาม ออกไปที่หนึ่งเจ็ด ย้อนหลังถูกนะ โอ้ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แหละ พรุ่งนี้แหละจะได้แน่นอน ได้ ได้วันศุกร์ มาเสียวันจันทร์ สามหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด เลขลาวมันออกซ้ำๆย้ำๆกันนะ หกเก้าคงที่ อันนี้ผิด ผิดแล้ว เอาที่เดียวนะ ตัวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาสูตรเลขล่างลงอยู่ เลขล่างมันมี หน่วยล่างเป็นหลักร้อยเนาะ หน่วยล่างมาเป็นหลักร้อย บางทีก็สูตรเนี่ยหาสูตรใหม่เรื่อยๆ หนึ่งบวกสี่บวกเก้า เจ็ดบวกห้า ได้สี่ ห้า เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สาม จับคู่กันก็คือ จับคู่ก็คือสี่ สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม เราใช้ หกสี่สองนี่สองครั้ง นี่ก็สองครั้ง ตัวนี้ก็สองครั้ง ก็คือหก สอง สี่ หกสี่สอง เท่ากับ สิบสอง สองสาม นี่คือเอาหลักร้อยมันมาตรงนี้ ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ สองครั้งเนาะ อย่างละสองครั้ง ก็คือ สอง สี่ สอง สาม สี่ สอง
ผมบ่เห็นตู้ขึ้นไปนี่
นะคะ ย้อนหลังถูกหมด แต่เดินหน้ายังไม่รู้ ถ้ารู้รวยก่อนเพื่อน <laughs> จัดไป หาสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนี่แหละ ต่อมาสุดท้ายท้ายสุดที่เราจะใช้นะคะ ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง สิบ หน่วยสองครั้ง บวกเก้าคงที่ แปดบวกห้า ก็คือสี่ สี่ สี่ สี่บวก สี่อีกครั้ง บวกเก้าคงที่ แปดบวกห้า สี่สี่เป็นแปดบวกเก้าได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปด ห้าแปดได้สิบสาม ได้สาม สี่ สามสี่ บวกหนึ่งแต้มทุกอย่าง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเข้าดีกว่า เจ็ดเก้าหนึ่ง จับคู่ก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ หลัก ร้อยเราใช้ตัวนี้สองครั้ง สองครั้ง สองครั้ง ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับ ก็คือศูนย์บวกศูนย์บวกสี่ ได้สี่ห้า เอาไปที่ สี่เจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่มันจะมาหามอีกไหม ห้าเจ็ดสี่ อันนี้จับใส่เองนะคะชอบตัวไหนก็จับใส่เลยหลักร้อย ถ้าได้เลขเด็ดๆมาก็ มาเอาหลักร้อยจับใส่เลยหลักร้อยมีสี่กับห้านี่นะคะ เดี๋ยวจะหาอีกสูตรมาใส่ให้มัน คลิปหน้ามันเป็นเลขล่างเนาะ หน่วยล่างหน่วยล่างตัวนี้เอามาทำเป็นหลักร้อยตัวนี้ แต้มให้เจ็ดสามนะคะ ลงเจ็ดสี่อันนี้ก็ซื้อได้หมดนะคะ เพราะว่า เรากันไว้ดีแล้วเนาะ กันไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> เมื่อคืนนี้ไม่ได้สักตัวเอาสูตรใหม่ลงนะคะนี่มันจะแม่นไหม ทำดูย้อนหลังถูกหมดเลยแต่เดินหน้ามันยังไม่รู้เลย ย้อนหลังดูเป็นสี่ห้างวดก็เข้าอยู่ พันบวกห้านี่เข้าดีขนาดเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า